มาค่ะ พามาเปิดงานชุดเดรส ecoprint ด้วยกันกับธัญญานะคะ มาลุ้นใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดเดรสผ้าสาลู 2 ชั้น oversize อก 48-50 นิ้วเลยค่ะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 40 นิ้วนะคะ ผืนนี้ธัญญาจะทำแบบ basic นะคะ โดยใช้พื้นขาวแบบไม่ห่มสีค่ะ แล้วก็ใบไม้ที่เราใช้วางนะคะพี่ๆค่ะ ก็จะมีสีเขียวสีเขียวๆนะคะ จากใบสบู่แดงค่ะ ใบสบู่แดงเอามาวางให้สีทั้งหน้าใบและหลังใบนะคะ เดี๋ยวอยากให้กล้องซูมมาดูตรงนี้ค่ะ ใบสบู่แดงนะคะ ค่ะ ใบนี้นะคะเรียกว่าใบสบู่แดงนะคะ เขาจะให้สีเขียวค่ะ ให้สีทั้งหน้าใบและหลังใบนะคะ เขาจะมียางนะคะ เวลาเราตัดใบออกเนี่ย เขาจะมียางหยด แล้วยางของเขาจะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งมันไม่ใช่รอยเปื้อนเนาะ มันก็จะเป็นศิลปะที่เกิดจากยางไม้นะคะ ซักไม่ค่อยออกด้วยขอคนที่เข้าใจนะคะ ก็ทิ้งร่องรอยของงานฝีมือไว้นะคะ อันนี้เราคือยางของสบู่แดงนะคะ เขาจะมีสปอร์มีขนอยู่ด้านข้างเนาะ สบู่แดงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยอดอ่อนของใบสักค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกสักนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นดอกสัก นี่เห็นไหมคะ ดอกสักเนี่ยบางต้นเขาจะให้สีม่วงทั้งก้านและดอกเลย แต่ดอกสักบางต้นเนี่ย อย่างเช่นสักทองเนี่ยเขาจะให้ก้านสีเหลืองนะคะ แล้วดอกก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ดอกสักเริ่มโรยราแล้วนะคะ ก็จะมี เม็ดเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะเม็ดของเขาตรงเนี้ยเม็ดที่เป็นเขียวๆเนาะ ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ก็ตัดกันสวยงามนะคะ แม้กระทั่งดอกสักก็สีไม่เหมือนกันเนาะ ใบสักก็สีไม่เหมือนกันค่ะ อย่างดอกสักช่อนี้เนี่ยเขาก็ให้โทนเหลืองนะคะ บางช่อให้โทนสีม่วงเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็มีรุ้น บางช่อก็ให้สีเหลือง ดอกเป็นสีม่วงออกชมพูนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นยอดอ่อนของใบสักนะคะ สีเข้มเลยนะคะ นี่ สวยมากนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมียางด้วยนะคะ ยางของใบสักนะคะ แล้วก็สีทะลุทะลวงมาก สีแบบ ทะลุไปด้านอีกด้านหนึ่งได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นใบเพกานะคะ ใบเพกาหรือใบลิ้นฟ้าค่ะ เขาก็จะให้ออกโทนสีส้มอมเหลืองนะคะ สวยมากเลยนะคะ ว้าว อันนี้ใบแก่แล้วนะคะ เนี่ยยังให้สีสวยอยู่นะคะ นี่ธัญญาก็ใช้เทคนิคการวางใบไม้ให้แบบว่ากระจายใบไม้ที่ปลิดปลิว ก็คือตรงชายก็จะเป็นสีส้ม แล้วก็ไล่มาแต่งแต้มกับดอกสักนะคะ ยอดอ่อนใบสักแล้วก็ไล่มาเป็นใบสบู่แดง ผืนนี้จะสวยแบบคลาสสิกมากๆเลยค่ะ